อะไรนะ1 ล้านเหรอคะ ใช่โอเค ขอบคุณนะคะสไปแฟมิลี่บอกหัวใจกดก่อนนะคะสไปแฟมิลี่บอกว่าเงียบมากค่ะเซอร์ไพรส์แฟมิลี่บอกว่ายังค่ะอ๋อยังอยู่อีกเท่าไหร่คะ พอเราใกล้จะจบก็ประมาณนี้แหละเหมือนกันเลยเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเยเล็กก็จะไปหาเด้อ แต่ไม่ค่อยแจ้งเตือนมาเนาะ อะไรนะ นายเสรีบอกว่า ตะกี้กินข้าวกับส้มตำข้าวเหนียว จานหนึ่ง นั่งกินคนเดียวเงียบเหงา เหลือเกินคุณเล็กคนสวยอุ้ยทำไมไม่เรียกยายเล็กไปด้วยล่ะคะ ทำไมไม่เรียกยายเล็กไปด้วย แล้วก็ คุณลวีชาแนลบอกว่าเยอะๆนะคะ เซอร์ไพรส์แฟมิลี่บอกว่า400กว่าค่ะโอ้ใกล้แล้วถ้าใกล้แล้วมันจะเงียบอย่างนี้เนาะเซอร์ไพรส์แต่เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไปเรื่อยๆเซอร์ไพรส์แฟมิลี่บอกว่าขอกอดหน่อยมาค่ะกอดก่อนนะคะกอดค่ะกอดกันนะคะกอดกันไว้เถิด ไม่ได้เจอนานก็ไม่ได้เจอหลายวันแล้วเนาะเซอร์ไพรส์คิดถึงนะคะคิดถึงเหมือนเดิมนะ แต่ก็ดูคลิปดูอะไรให้อยู่นะ ใช่นายเสรีบอกว่าสวัสดีครับเซอร์ คุณเซอร์ไพรส์แฟมิลี่สวัสดีนะคะสาวบุรีรัมย์ก็กอดค่ะสาวบุรีรัมย์ก็ให้แมวนำโชคมานะคะงูรวีสู้ๆค่ะสู้ๆนะคะเซอร์ไพรส์สู้ๆนะคิดถึงเหมือนเดิมนะคะแต่ก็ ไปดูคลิปดูอะไรให้อยู่นะคลิปเด้งดึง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 นะคะขอบคุณนะคะ รักเหมือนเดิมนะคะคิดถึงเหมือนเดิมเด้อ ยายเล็กว่าจะเข้าไปในกรุงเทพอ่ะ นายเสรีขับรถมารับยายเล็กไปเที่ยวหน่อยสิคะ นายเสรีบอกว่าหัวใจสองดวงโอ้ยนั่นแหละเป็นคู่ ถ้าเกิดว่านั่นเราจะได้มีคู่ใช่ไหมนายเสรีรู้ไหมคะ เซอร์ไพรส์แฟมิลี่บอกว่านายเสรีสวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์แฟมิลี่บอกว่าขอบคุณคุณมากค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะเช่นกันนะคะเซอร์ไพรส์ดูแลสุขภาพเนาะ คนเราไม่แน่ไม่นอนนะต้องรักกันให้มากๆนะคะคนเราไม่แน่ไม่นอนเนาะบางทีคุยกันตอนเช้าก็คุยกันอย่างดีเลยนะพอตกเย็นบอกว่าจากพวกเราไปแล้วเนาะไวมากเลยเนาะบางคนก็บอกว่าบางคนก็นอนหลับแล้วก็หลับไปเลยเนาะก็มีนะคะขอบคุณค่ะ รักกันให้มากนะคะ เซอร์ไพรส์แฟมิลี่บอกว่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เนาะดูแลสุขภาพด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ระวีก็บอกว่าระวีชาแนลบอกว่านายเสรีสวัสดีค่ะ นายยงยุทธ สุวรรณพรหมบอกว่า น้ำบึงบรเพชร เริ่มขึ้นสูง สวยสวยเบอร์ครู พร พรดะด้วยถ้าได้ไอเดีย ถ้าได้ ID ไลน์จะได้คุยทางไลน์สงสัยก่อนๆนะคะขอบคุณหัวใจบวกๆค่ะอ๋อแล้วคะ น้ำบึงบรเพชรถ้าขึ้นเยอะนะมันจะสวยเลยเนาะเยเล็กก็ดูได้ดูแต่ในคลิปอะเนาะ แล้วนายเสรีก็ให้หัวใจมานะคะ love love นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเรา โดยเขาไม่คิดเพลงแนงนาย อร่อยรักอร่อยลิบ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนก็ทานข้าวดูแลสุขภาพนะคะมันออกกำลังกายบ่อยๆนะคะจะได้เหงื่อแตกมันจะได้สดชื่นนะคะ ดูแลสุขภาพ เราต้องรักตัวเราก่อนนะคะก่อนที่จะให้คนอื่นมารักเราเนาะเราต้องรักดูแลตัวเองเนาะเหมือนยายเล็กยายเล็กก็ดูแลตัวเองตลอดนะคะออกกำลังกายเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ